ตอนนี้มันประมาณ4 โมงกว่าๆนะครับท่านผู้ชม มาอยู่ที่ตลาด the milk รังสิตนะครับ เดี๋ยวนี้มันมีโซนอาหารอยู่ตรงกลางนะครับและฝั่งโน้นก็จะเป็นของเก่าเหมือนกันเดี๋ยวผมไปเดินหลายหลายโซนนะครับ ส่วนโซนนี้วันนี้มาเริ่มต้นตรงกลางนะส่วนมากจะเริ่มต้นตั้งแต่ แรกๆเลยก็คือปากซอยเลยแต่วันนี้เข้ามาตรงกลางนะครับตรง โซนโกดังญี่ปุ่นแล้วก็เป็น ขยะไฮโซนะวันนี้รู้สึกน้อยลงนะ ทุกทีจะเต็มพื้นที่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นเสื้อผ้ามือสองนะครับ ของใช้จิปาถะนะครับร้านตลาด the milk รังสิตนะครับก็มี เสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับผมแนะนำให้มาเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนนี้เป็นส่วน เขาเรียกโกดังญี่ปุ่นหรือว่าขยะไฮโซนะ ความจริงแล้วตรงที่ผมเดินนี่คือเต็มเลยแต่วันนี้รู้สึกเบาบางลงอ่ะเขาไม่มาเลยยังไงวะ เนี่ยน้อยลงนะครับ เป็น ของใช้เหมือนโกดังญี่ปุ่นนะครับคือ รู้จักกันในนามว่าขยะไฮโซนะครับคือมีทุกอย่างนะ มีทุกอย่างนะครับรองเท้ากระเป๋า แล้วก็ พวกที่อยู่ในโกดังญี่ปุ่นนั่นแหละนะ คืออยากได้ตัวไหนก็มาเลือกดู นะครับ ตลาด the milk รังสิต ปทุมธานีนะครับค้นหาทาง Google ได้ โดยการพิมพ์คำว่าตลาด the milk นะครับก็จะขึ้นทาง Google นะครับผมบอกพิกัดไม่ค่อยถูกอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายคลิปก่อน มีเครื่องเสียงนะครับ ตลับเทปนะครับ กระเป๋าของเล่นต่างๆนะของใช้ในบ้านนะครับเอาคนเริ่มมาแล้วนะจริงแล้วคนจะเยอะในช่วงเย็นๆนะนี่ประมาณ4 โมงกว่าๆก็ยังร้อนอยู่ พอฝนไม่ตกก็ร้อนนะครับถ้า ฝนตกพ่อค้าแม่ค้าก็ลำบากนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นส่วนกลางๆนะครับผมมาในส่วนกลางๆนะจริงๆแล้วส่วนนี้จะเป็นส่วนเดินสุดท้ายนะเอ๊ะเหมือน มีอะไรหล่นใส่ขาฝนตกหรือเปล่า นะครับข้างในก็เป็นโกดังญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงขอโทษครับ หรือคนเอาแบบนี้เลยนะครับ กระเป๋า นั่นนะครับก็คือ มือสองขยะไฮโซนะครับส่วนนี้วันนี้น้อยนะ เดี๋ยวเราไปเดินในส่วน ด้านในกันนะครับ มีทั้งเสื้อผ้านะ มือสองเสื้อผ้าใหม่เสื้อผ้ามือหนึ่งนะครับ แต่ส่วนมากก็จะเป็นมือสองแหละ20 บาท5 บาท10 บาทก็มีเหมือนกันนะครับ <laughs> นี่ส่วนด้านในนะครับ คือส่วนด้านนอกก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ด้านหน้านะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ วันนี้ก็เดินมาส่วนด้านในก่อนนะครับ พัดลมนะครับ นี่ของเก่าต่างๆ คือมีแทบทุกอย่างแหละ อยากได้อะไรช่างเครื่องมือช่างนะ ของใช้จิปาถะเสื้อผ้า ก็มาเดินได้นะครับ แดดร่มลมตกถ้าฝนไม่ตกนะบรรยากาศที่นี่จะคึกคักมากนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมตัดภาพไปฝั่งโน้นเลยดีกว่านะครับ ของใช้ทั่วไปนะครับ มือสองของเก่า มีทั้งหม้อทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ การเดินตลาดมือสองก็ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะท่านผู้ชมผมต้องบอกว่า ผมต้องผจญกับความร้อนนะครับ คือร้อนมากท่านผู้ชม แล้วฝนไม่ตกนี่ก็ยิ่งร้อนเลย ถ้าฝนตกก็แย่หน่อยชุ่มฉ่ำนะครับแต่ว่าเปียก <laughs> นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับตัวละ100กางเกงเนี่ย ซอยนี้ผมไม่เดินเข้าไปแล้วกันนะครับ ผมเดินด้านข้างแล้วกันนะ วันนี้เราเดินคร่าวๆ เพราะว่าตลาดนี้มาบ่อยมาก เดี๋ยว อาทิตย์หน้าผมอาจจะไปตลาด สนามหลวง2นะครับท่านผู้ชม ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ประเภท ของสะสมนะครับตรงนี้ เป็นของหายากเป็นของสะสมชุดถ้วยน้ำชาต่างๆนะครับ เครื่องเสียง ก็มีประปรายนะครับ วันนี้รู้สึก จะเบาบางสักหน่อยเพราะค่ากลัวฝนเปล่าวะ เหมือน เงียบๆไปหรือว่าเพิ่งจะมาตั้งร้านนะครับ4 โมงกว่านะ คือต้องบอกว่าตลาดมือสองก็ต้องเสี่ยงกับฝนนะ ทุกคนก็ต้อง เตรียมตัว ป้องกันฝนนะครับ ฝนมาก็ตัวใครตัวมันนะครับ อะแดปเตอร์สายเก่า ผมมาทีไรก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็แนะนำอีกหนึ่งตลาดนะครับด้านฝั่งของรังสิตปทุมธานีนะครับ ส่วนนี้เป็นตลาดรังสิตเป็นตลาด the milk นะครับ the milk นะครับ the milk นะครับเป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์คำว่า the milk นะ รังสิต ปทุมธานีนะครับ โอ้ เดี๋ยวให้เขาโชว์หน่อยสิ <laughs> นี่80 บาทนะกระติกน้ำร้อน พวกอะไรต่างๆนะ ผมว่าพวกช่างเขาไปรื้อเอาของอะไรมันอะ เนี่ย บางตัวไม่รู้มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เขาก็รื้อเอาพวกอะไรมันนะ เครื่องมือช่างเนี่ย เตารีดก็มีนะครับ เครื่องครัวต่างๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นเหมือน <laughs> จะเอามาทิ้งนะแต่เอามาขายนะครับไม่ได้เอามาทิ้งนะครับตรงนี้ พวกนี้อยู่ในกล่องนะ ไม่รู้เป็นอะไร เป็นของญี่ปุ่นหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาไปนะครับโกดังญี่ปุ่นมือสองนะ ตลับเทปนะครับ ตลับซีดีนะจริงๆแล้วมันมีแหล่งที่เขา ขายของแท้ที่แผ่นมันมีคุณภาพนะครับแผ่นไม่มีรอยนะ ถ้าขายอย่างนี้ก็คือเสี่ยงกับแผ่นมีรอยนะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นมือสองของเก่าตลาดแบกกับคืนจะต้องเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ อันนี้คือของแท้นะครับได้อรรถรสในการเดินนะ ผมว่าตลาดแบบนี้นะมีความสุขนะคนเดินคนถ่ายด้วย ผมไม่กดดันในการถ่ายคลิปนะครับ นี่ รองเท้า เดี๋ยวต้องไปดูซอยโน้นด้วย อันนี้150นะครับ ก็เป็นรองเท้าหนังรองเท้ากระชูต่างๆนะครับ มือสองนะครับ ส่วนตรงนี้ ริมนี้ อาหารของกินเยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะ มีเจ้าอร่อยอร่อยเยอะเลยนี่นะครับทั้งยำทั้งลาบ เฉาก๊วยนมสดไส้กรอกนะครับ ฝั่งนี้คือโซนของอาหารเขามีหลังคาให้อย่างดี มีที่นั่งกินด้วยนะรู้สึกข้างในจะมีด้วย นะครับ ชับใจใช้สอยแล้วก็ มาเดินแล้วก็มาชิมอาหารตรงนี้ได้ เดี๋ยวเดินเข้ามาตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ จริงแล้วมันมีซอยเล็กซอยน้อยนะแต่ผมไม่เดินแล้วกันผมเดินแค่ซอย ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็เป็นการแนะนำสถานที่นะครับท่านผู้ชม นี่รองเท้ามือ7มือ8มือ9มือ10ก็ว่าไป นะครับ อากาศมันร้อนสงสัยฝนจะตกแล้วล่ะคิดว่านะ เนี่ย ส่วนที่เป็น ของกินนะครับฝั่งนี้ ตรงกลางตลาด the milk รังสิตนะครับมีครบนะครับมีทั้งของกินอาหาร กับข้าวอ่ะที่เป็นกับข้าวนะครับ เดี๋ยวผม พาไปเดินซอย ตรงด้านข้างแล้วกันนะครับ ของกินอร่อยเยอะเลยโอ้โหกุ้งเน้นๆนะ เนี่ยยำประเภทยำ ประเภท ของกินต่างๆนะครับเดี๋ยวซอยนี้ จริงๆซอยนี้ผมต้องเดินจากฝั่งโน้นนะแต่วันนี้ผมเดินจากต้นทางมานะ ไปจากปลายทางนะครับ เนี่ยของกินตรงนี้นะครับ รถไฟแอร์พอร์ตลิงก์นะครับผ่านตรงนี้ วันนี้รู้สึกพ่อค้าแม่ค้าจะเบาๆบางๆไปนะ ปกติจะคึกคักหรือว่ายังไม่มืดนะครับผมมาไวไปหรือเปล่า ผมมา4 โมงนะวันนี้ มีทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าเตาแก๊สนะครับ ของใช้นี่เยอะมากนะคือ ของใช้มือสองบางอย่างคนก็ซื้อไปใช้นะครับบางตัวเขาก็ซื้อไป ขายต่อนะท่านผู้ชมผมไม่รู้ตอนแรกผมคิดว่าเขาซื้อไปใช้จริงๆแล้ว เหมือนเขามาจับสินค้านะครับ
แต่มันเป็นช็อกโกแลตแต่มันจะมีอะไรสตรอเบอรี่อยู่ข้างใน
โอ้นี่เยอะเลย ผมขอเก็บรูปเลยได้ไหม สวยมากครับ ก็แนะนำนะครับสถานที่ก็คือ ตลาด the milk รังสิตปทุมธานีนะครับ ผมนั่งรถ504มาจาก บางรักนะครับผมหน้าโรบินสันบางรักถึงเลยนะ ต่อเดียวนะประมาณ25 บาท28 บาทนี่แหละ ประมาณนะครับ นี่ ของเล่นโดเรมอน พระเครื่องที่นี่เขาก็มีนะครับ คือฝั่งนี้นะเขาจะเป็นศูนย์พระเครื่องของเขาอยู่ตรงนี้ผมเคยบอกท่านผู้ชมหลายรอบนะท่านไหน นะสำหรับท่านที่อยากมาส่องพระนะมีพระเครื่องส่อง มีแผงพระเยอะเลยนะครับตอนกลางวันนะ เนี่ยครับอยากได้ของดีก็มาต่อรองราคาเอาเองนะ บางคนบอกว่า มีเบอร์โทรพ่อค้าไหมคือไม่ได้ถามนะครับท่านผู้ชม ผมก็ถ่ายคลิปไปนะบางทีก็ไม่ได้ถามบางคนบอกว่า รับหิ้วสินค้าไหมนะผมก็ไม่ได้รับนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาจริงท่านผู้ชม คือถ้ารับผมก็ต้องวิ่งเต้นไปหาของมาให้ท่านแล้วก็หาวิ่งเต้นส่งนะครับ โกดังรถนะ ยาวไปถึงโน่นนะครับ เดี๋ยวประมาณสัก 5-6 โมงก็น่าจะคึกคักนะ ตอนนี้4 โมงยังแดดร้อนอยู่เลย คนยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ ปกติผมมาตรงบริเวณนี้จะแน่นเอียดเลยนะ ตลาดมือสองของเก่าของใช้ต่างๆอาหารการกินนะครับครบเลยแล้วก็ทะลุไปฝั่งนี้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะพาเดินไปด้วย เดี๋ยววันนี้เราเดินไปตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีหลายส่วนนะคือบางส่วนก็อาจจะ เดินไม่ทั่วนะครับ ผมอาจจะเดินเป็นแค่บางส่วนนะครับ ให้ดูว่ามีของใช้เยอะแยะเลยโอ้นี่ มีไม้กันสั่นด้วยนะครับ มีโคบอนด้วย ตรงนั้น ไม่รู้เท่าไหร่ มีดนะเราไม่ได้เอาให้เขาไปนะ อยู่ที่ห้องผมเยอะเลยสนิมขึ้น หนังสือนะครับ หนังสือเก่า หนังสือเก่านะ นาฬิกานะครับทอง ของใช้ในบ้านต่างๆนะเหมือนเขาเอามาขายเองอะไรนะ เนี่ย เดี๋ยวฝั่งนี้ดูสิฝั่งนี้เป็นแอมรถยนต์ เครื่องเสียงก็มีเหมือนกันนะครับ พอดีผมมา ถ่ายคลิปแถวนี้นะครับก็เลยเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็เลยถ่าย
วันจันทร์ต้องจบนะ
โอ้มีตลับเทปด้วยนะ
แกขายตัวเท่าไหร่
เนี่ย ตลับเทป สมัยก่อนหลายตังค์เนี่ย
แก ถามราคามาเราถ้าแพงไปเราไม่เอาแล้วเพราะเราไม่เคยขายเราเกงพวกเนี้ยแต่
นะครับบางแหล่งเขาจะมีของแท้ที่ไม่มีรอยเลยนะที่แบบผมกล้ารับประกันว่าของดีอ่ะ โอ้ หายากนะเนี่ย กระเป๋า ของคุณผู้หญิงนะครับเนี่ยรุมกัน พวกกระเป๋านะครับ ตลาด the milk รังสิตนะคนถามว่ามีวันไหนผมเคยมาวันเสาร์นะ วันเสาร์มีครับวันเสาร์อาทิตย์นะ ผมแนะนำให้มาเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะครับ อันนี้เป็น เครื่องเล่นวิทยุเทป มินิคอมโปนะ
ล้างหมดนะ เปลี่ยนสายพงสายพาน
เครื่องเล่นเทปนะครับ เครื่องเสียง ที่เป่าผมก็มีนะ นั่นนะครับศูนย์พระก็จะอยู่ข้างในเนี่ยผมไม่ได้เข้าไปแล้วกันนะครับ ข้างในก็จะเป็น เหมือนเขาส่องพระอยู่ข้างในนะครับฝั่งนี้ ก็จะเป็นตลาด แบกกับคืนนะครับฝั่งนี้นะนี่ คนเริ่มจะมาเยอะแล้วนะครับ รู้สึกเริ่มคึกคักขึ้นแล้วนะ นะครับเดี๋ยวเราไปอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมอ้อมไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ปกติตรงนี้ก็จะแน่นหนานะแต่วันนี้ก็บางๆไปนิดนึง หน้าฝนนะครับท่านผู้ชมต้องทำใจเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าก็กลัวฝนกันนะ อาจจะไม่ได้มานะครับ ซอยนี้เงียบเลย รู้สึกเหมือนมีฝนตกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมเดินออกข้างนอกนะครับเดี๋ยวไปดูเก็บตกฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่อยู่ด้านหน้านะแต่ผมวันนี้ผมเดินตรงกลางก่อนเลย นะเราก็มาเริ่มต้นด้านหน้า มาเก็บตกฝั่ง ด้านนี้นะครับ แดดเริ่มแดดร่มลมตกแล้ว โอ้โหฝนมาเนี่ยแม่คุณเอ้ยเก็บยังไงเนี่ย พอฝนมาก็คือแบบ เละนะครับ ฝั่งนั้นรู้สึกจะเป็นพระเครื่องนะครับผมไม่เดินไปแล้วกันนะ วันนี้เจ้า ที่เขาขาย พวกของประมาณราคา20 บาทไม่มานะเจ้านั้นนะ กะจะมาซื้อซะหน่อย เนี่ยของใช้ต่างๆนะครับเยอะเลย บางส่วนผมอาจจะไม่ได้พูดนะท่านผู้ชมก็ดูไปด้วยกันนะครับเหนื่อยร้อนด้วย แต่ตอนนี้ก็เริ่มแดดร่มลมตกลงแล้วล่ะ เนี่ยครับ ก็จะกว้างไปถึงโน่นนะครับถ้าเราเดินจากฝั่งนี้ก็ต้องทะลุไปฝั่งโน้นอะ โก มือสองญี่ปุ่นที่เป็น ขยะไฮโซอยู่ฝั่งโน้นนะครับ โอ้โห ผมว่าผมน่าจะติดลิขสิทธิ์ เปิดเพลงสลั่นขนาดนั้นนะครับ วันนี้ก็มาเดินตลาดตอนเย็นนะครับตลาดวันอาทิตย์ตลาด the milk รังสิตปทุมธานีนะครับท่านผู้ชม โอ้วันนี้ ร้านขายกระจูปลอมไม่มาเว้ย ปกติจะตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับ วันนี้ไม่มานะ เดี๋ยวเราไปเดินด้านหน้ากันนะครับตรงที่ เขาขายรองเท้าแล้วกันนะครับ เนี่ยตรงด้านหน้าก็จะเป็น ศูนย์รวมรองเท้ามือแปดนะมือแปดมือเก้านะที่ผมเคยมาถ่ายนะ เนี่ย เยอะเลยคู่ละ20 บาท ตอนแรกไม่รู้ราคานะตอนพอรู้ราคาแล้วตกใจคู่ละ20นะครับนี่ เลือกเอาไป จะเอาคู่เล็กคู่น้อยนะครับ คู่ละ20 บาทนะครับ ก็บรรยากาศเริ่มคึกคักนิดนึงแล้วนะเนี่ย ประมาณสักน่าจะ5 โมงได้แล้วล่ะ นะ เนี่ย ของเก่ามือสองของเก่าไฮโซนะครับ อันนี้เป็นฝั่งด้านหน้านะครับ อยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็แนะนำให้มาช่วงเย็นวันอาทิตย์วันเสาร์นะครับ บรรยากาศคึกคักมีทั้งพระเครื่อง ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ คนเริ่มเยอะแล้วเห็นไหม พวก หูฟังพวกอะแดปเตอร์ ซีดีเพลง เสื้อผ้านะครับส่วนเสื้อผ้าก็มีนะผมยังไม่ได้เดินไปนะ ผมอาจจะไม่ได้เดินไปตรงส่วนเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวมาดูส่วนบางคนบอกว่าตาลายขออภัยด้วย เนี่ย พวกนี้เป็นงานเหมาญี่ปุ่นทั้งนั้นแหละผมดูไม่ผิด เป็นงานเหมาจากโกดังญี่ปุ่นนะแล้วเอามาขายปลีกนะครับ พวกแก้วน้ำ ถ้วยโถโอชาม พวกนี้ก็เป็นอะไร เครื่องมือช่างนะครับ มีไม่มากนะที่นี่ เนี่ยเหมือนเขาลุมอะไรกันเดี๋ยวไปดูนิดนึง เนี่ยบางทีมันมีของที่มันลดราคาถูกๆแล้วเขามาลุมไหม อ๋อเป็นพระเครื่องหรือเปล่า พระเครื่องจริงด้วย นึกว่าลุมอะไรกัน นะครับวันนี้ก็พาเดินคร่าวๆนะครับตลาด the milk รังสิตปทุมธานีนะวันนี้อาจจะไม่ คึกคักสักเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าคนจะน้อยลงนะ ปกติคนจะเยอะมากนะตลาดเนี้ย เพราะเป็นตลาดใหญ่อยู่ในย่านของปทุมธานีนะวันอาทิตย์นะครับ ของเก่ามือสองนะของกินต่างๆมีเยอะเลยนะครับ แนะนำให้มาเดินประมาณ 4-5 โมงนะครับก็จะได้บรรยากาศ feel ถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนมาตกก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ พาเดินเท่านี้ก่อนนะครับรับชม คลิปใหม่ๆต่อไปนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ